ของได้แล้วครับ มาเอาของได้เลย
โอเค จะไปเอาเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย เลิกเรียนกลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ย กระเป๋า
มันใช่กระเป๋าแน่เหรอวะ
เออ สงสัยกระปุกมั้ง ไม่ใช่กระเป๋าหรอก
เออ เล่นซะแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่น่าพายิ้มเลย มาว่าเอาไปหาแจ้งดีกว่า เผื่อเจ้าของตามหาอยู่ ไปไปไป ไปเร็ว
อ้าว นั่งเลย เชิญ อ้าว มื้อนี้เด้อ เฮาว่าเนี่ย ที่มาประชุมกันมื้อนี้ คือมันมีเรื่องมาแล้วนะ คือเฮาต้องตามหากระเป๋านั่น กระเป๋าใบนั้น กระเป๋าใบนั้น อยากได้ เฮาต้องวางแผนกันให้ดี ตกลงบ่ ตกลงบ่ กระเป๋าใบนั้นต้องมาเป็นของเฮาให้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นของไผมาก็ตาม เฮาต้องเอามาให้ได้ นี่สูจะบ่คิดเว้าหยังเลยแม่นบ่ อ๋อ บักอันนี้ก็เป็นอ้ายใหญ่หมู่ ก็บ่เว้าหยังเลย กูเริ่มสงสัยแล้วว่ามึงเป็นหัวหน้าหรือกูเป็นหัวหน้า โอ้เนาะ เอ้า บ่เว้าก็บ่เว้า เอามานำมา ลูกตาแม่ ว่า
เฮ้ย กระเป๋าหายไปไหนวะ มันน่าจะอยู่แถวนี้อะ ไม่ได้การละ นี่ช่วยตามหากระเป๋าช่วยฉันหน่อยได้ไหม มันเป็นกระเป๋าสีน้ำตาลใบใหญ่อะ มันมีของสำคัญอยู่ในนั้นด้วย ใช่ มันน่าจะอยู่โรงเรียนนี่แหละ โอเค
ปะพวกเรามีงานเข้าแล้ว
ตื่นตื่นตื่นไม่ทำอะไรน่ะ คุณเล็กอยู่ ตัวอะไรวะ ตัว40 โอ้โหแรง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พวกเราได้รับคำสั่งมาให้ก็เอากระเป๋าใบนี้ให้คืนเจ้าของ
เขาเป็นคนเจอกระเป๋าใบนี้ บอกมาเจ้าของเป็นใคร
เจ้าของอยู่หน้าอาคารหนึ่ง
นี่ใช่กระเป๋าของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ